โอ้โหผมไม่มีปืนด้วย
ไม่มีปืนอ่ะป๋า
วิ่ง
ผมไม่มีอ่ะพี่โจ
ฝั่งข้ามปะวิ่งไปฝั่งข้ามปะ
ไปฝั่งตรงข้ามเลยพี่โอ้โห
มันไม่มีปืนเลยคาตานะไฟเดี๋ยวอุ้ยมีตัวด้วย ขวามือพี่
มีตัวนอนด้วย ด้วย
โอ้ยจะตายเฮ้ย
เอ้าลืมโอ้โหลืม โอเคงั้นขออธิบายใหม่นะครับก็ตอนนี้นะครับผมท่านผู้ชมผมอยากจะเห็นท่านผู้ชมกับคนใน clan NINJO ปะทะกันนะครับลองสักหน่อยไหมผมอยากรู้ว่าคนดูผมกับคนใน clan NINJO อ่ะใครจะเก่งกว่ากันอ่ะเดี๋ยวผมจะสร้างห้องใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะเอารหัสให้คนใน clan ผมก่อนเพราะว่าผมขอประมาณสัก20สล็อตละกันคนใน clan ผมแล้วเดี๋ยวอีก20สล็อตอ่ะเป็นคนดูเลยถ้าหากว่าไม่ใช่คนใน clan ผมได้ที่หนึ่งอ่ะอยากได้แล้วขอมาเลยเดี๋ยวผมส่งของให้เลยแต่ผมบอกเลยว่ายากนะ clan ผมก็ไม่ได้ว่าอ่อนๆนะ clan ผมนี่ผมบอกเลยนะหัวหน้า clan ผมขอพูดชื่อนิดนึงจริงๆอ่ะผมมาเป็นหัวหน้า clan NINJO นะครับแต่ผมอ่ะให้เพื่อนของผมเป็นหัวหน้า clan แทนนะครับเพราะว่าผมให้มันดูแลแทนผมแล้วตอนเนี้ยแรกๆมันก็ดูแลดีแหละหลังๆเนี่ยมันติดเกม GTA ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วไม่รู้แต่ล่าสุดอะผมขอพูดแค่นี้แล้วกันมันโดนผู้หญิงกดจนให้กราบตีนอะใช้คำนี้แหละโอเคหัวหน้า clan NINJO ไปหมดแล้วสมงศักดิ์ศรีไปหมดละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะสร้างห้องนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับฟอร์มอัดหัวเดี๋ยวกูจะอัดตัวให้ร่วงเลยไอเวน
อุ๊ย
ชอบอันนี้วะชอบคำนี้วะขอสักปีหนึ่งกิจอันดับหนึ่งขอแค่นั้นพอเดี๋ยวคุยกันข้างในนะเอาว่าเดี๋ยวเราลองคนละถิ่นนะบอกเลย3 ปีไปทะ9 ปีก็มาดิครับอย่ายิงกันเองนะเราเล่นอย่ายิงกันเองโอเคเจอกันละย่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมา ทีมเรา
นกอืด <laughs> นกอืดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
พี่แบบพี่โจผ่านลงเลย
เดี๋ยวดูเขาจะดัก stream
คนมาเยอะแน่เลยอะ
น่ะมันอืดเหมือนเดิมอ่ะพี่ดูดิ
เนี่ยเนี่ยนกอื่นเลยว่าลงช้าเลยเห็นไหม
เราโซนนี้ก็ได้
โอ้โหโดนแน่ๆโอ้โห
มันโดนแน่
โดนแน่ๆ
เห็นไม่โดนเนี่ย
โดนขาล่มแน่
ๆโอ้โหมีแต่ยา
ผมมันเยอะจังวะ
โอ้โหผมไม่มีปืนด้วย
ไม่มีปืนอ่ะป๋า
วิ่
ผมไม่มีอ่ะพี่โจ
งฝั่งข้ามปะวิ่งไปฝั่งข้ามปะ
ๆไปฝั่งตรงข้ามเลยพี่โอ้โห
มันไม่มีปืนเลยคาตานะไฟเดี๋ยวอุ้ยมีตัวด้วย ขวามือพี่
มีตัวนอนด้วย ด้วย
โอ้ยจะตายเฮ้ย
เอ้าลืมโอ้โหลืมไปไม่ได้ skill ไอ้นั้นมาโอ้โหกูกด skill อะไรก็ไม่รู้
โหลพี่เบอร์สามช่วยผมหน่อย
ว่ามันดักอ่ะ สารไม่มีปืนว่ะ
โอเคเอา skill ผิดลงเอ้ยไป the back
ช่วยผมหน่อยพี่ดู
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเราจะไปใกล้แรกเลยเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เราจะไปใกล้แรกกันเลยเหรอวะ เฮ้ยเราจะไปใกล้แรกเลยเหรอ
มันพี่นกอ่ะพี่
โอ้โหมันไม่มี
เฮ้ยโอ้
นก
ปืนอ่ะพี่
นก เกิน
<laughs> อ้าย
ทำแล้วนก
เก็บไว้จัด
มันไม่ใช่อ่ะป่า
เฮ้ยไม่เป็นไรเราจะมีความหวังอีก2 ปีเว้ยแล้วเอา skill ผิดลงมาอีกเนาะ
โอ้ เอาใหม่ป่าตาหน้าเอาใหม่เอาใหม่
แต่บ้าเอาใบอะไรอ่ะมันเกมที่เกมเดียวนี่เรายังมีอีก2 ปี
สองที
แต่ตอนนี้เราตีใครอยู่แล้วเดี๋ยวไปกัน โดนยิงนะ
โอ้คนมีปืนก็ดีไป
จังหวะนี้เลือดเหลือ29ยังไงเป็นผมชาร์จแล้วโอ้โหอิจฉาว่ามีปืนเยอะจังวะอิจฉาว่ามีปืนวะ
ทำไมคนอื่นเขามีปืน
นี่ เฮ้ยวางไอวอลไว้อยู่นะ อ๋อเจ๊นี่ปั๊มยาธรรมดาปั๊มยาธรรมดาไม่ได้จริงๆเฮ้ยดูคนนี้ดีกว่าไก่มันเยอะว่ะไอเบอร์3เนี่ย
ทำ โน
ปั๊มยาธรรมดาไม่ได้ว่ะ ปั๊มยานี่ต้องแบบว่าวิดพื้นไปด้วยอ่ะ
เนี่ย
โอเคช้ำว่ะ <laughs> ทาเยอะจริงๆ
คนท่าเยอะจะตายยังไงนะ
นกมันอืดอ่ะลงช้าเกินนกมันอืดอ่ะ
แต่มัน <laughs> จับตารอดูคนนี้หลักๆเลยเดี๋ยวรู้ว่าจะตายไงเฮ้ยเพื่อนโดนว่ะ อ๋อ
ตาเดียวใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่เดี๋ยวเราดูว่าใครได้ที่หนึ่งไงไม่แน่อาจจะเป็นตีเราก็ได้อยู่อันดับท้ายอ่ะเฮ้ยถ้าแกเราเก่งจริงเราก็ไหวดิเมื่อกี้ไม่มีปืนที่เห็นแหละไม่ได้อ้างนะจริงไม่ได้อ้างถ้ามีปืนก็ได้หมดอ่ะ
โอ้โห ไม่
เห็น
เมื่อกี้ไม่มีปืนนั่นแหละเอาสเกลปิดลงด้วย
เมื่อกี้ลงเมื่อกี้ลงหลังด้วยอะนกมันอืดอ่ะนกมันบักอ่ะ
เมื่อกี้เราโดดช้าไปนิดนึงใช่ไหม
ไม่ช้านะพี่มันไอข้างล่างมันแซงไปแบบน่าเกลียดมาก
ตายก็คือตายอย่าอ้างอย่ามาอ้างได้เล่นได้เล่นไอ้กบฏเอ้ยไอ้กบฏมันกระตุกอ่ะผมก็เห็นมันกระตุกเหมือนกันเฮ้ย เดี๋ยวรอดูชื่อนะว่าชื่อดินโจตายยัง เอ้ยดินโจตายเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย พี่ไอตาย
โดนใครยิงวะ โอ้โหวิ่งไป ไม่เป็นไร คุณไมกี้นี่มันโหดอยู่วะกี้ยิงเราอะ ไอ้นี่มันซับไป7 คิวไอ้นั่นซับไป5กลายเป็น13 คิวแล้วเอ้ยกลายเป็น12 คิวแล้วอะ แต่ไอคนที่ฟอร์มเฟี้ยวนี่มันมาสุดคิวอยู่เลย <laughs> ท่าเยอะไม่ได้ยิงเป็นไงล่ะมึงท่าเยอะอะสาวบอกสาวมองว่าเท่
โอ้ตี้เรายังไม่ได้โชว์เลยท้อว่าไม่ได้โชว์เลยเกิน
ความหวังอยู่ที่2 ปีละก็เหมือนมีคนตายไปคนหนึ่งปะ
พี่ไอตายแล้วซัน
แต่ที่เหลือยังอยู่ใช่ปะวงใกล้บีบละ <coughs> ทำไมไปช่องไหนก็มีแต่โลโก้ป้ายแล้วมาดูช่องเราเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่น้อยใจนะเดี๋ยวผมจะหาทางทำป้ายช่องเราให้แค่เราไม่ร่วมกิจกรรมไม่เฉยนะยังไงเหลือ14คนละ
ตีนินโจยังอยู่ตีหนึ่งนะพี่ ยังอยู่ยังอยู่นินโจยังอยู่
ความหวังอยู่ที่กี้นั่นแล้วอะ
เฮ้ยตันคนนี้เขียนวิวคัมแบ็กคนที่สับตอนไหน
ถ้าก็รวยแต่ขอตังค์แม่นี่ก็ไม่เอานะ อันนี้จริงไม่เอานะขอตังค์ปะปีอะ ไอไก่โจครับสวัสดีครับไอกิงต้อง แค่พี่เหลือ2คนเองใช่เหรอ ผมว่าคนในแคร์ผมชัวร์ ดูจากการแต่งตัวอย่างนี้ นั่นไง
ใช่พี่เจน
<laughs> ว่าอะไรก็ไปต่อในแคร์เราด้วยเฮ้ยแคร์เราหมดแล้วเหรอเฮ้ยหมดแล้วเหรอ โอ้โห ไอ้แกที่มันติดยิงเรานี่มันทำหมูมันเอาเรื่องจัดเลยนะทำไปเล่นไป มันยิงรัวๆโอ้โหมันแบบ นี่ดูเซียนดีกว่า
ไอ้นี่ยังไม่ได้คิวสักอัน
ดูคนในแคดูคนโอ้โหนี่10 kill แล้วอ่ะไอ้นี่6 kill ไอ้นี่0 kill เหมือนเดิม ไอ้เนี่ยไม่เอาอะไรแล้วแซวไอ้นี่ดีกว่าเรามาแซวไอ้นี่กันดีกว่าบอกแล้วแคนเอ็นเจนเลยยังไม่หมดนี่หรือเปล่าวะ
แก้มือเปล่าอ่ะโหลแก้มือเปล่า
สเต็ปโคตรเท่ยาเกมไม่ได้คิว
เฮ้ยตัวนี้สับมาเลยอย่างเอา
ยิงโดนไม่โดนไม่รู้อะครับต้องเทไว้ก่อน9 คนแล้ววะไอ้นี้มีโอกาสได้ที่หนึ่งเลยเอาจริงไอ้นี้แม่งโหดว่ะไอ้ที่ยิงเราอะ ถ้าหากว่าแบบปืนพอซัดพอเบี่ยงหน่อยตั้งแต่แรกนะโห บอกเลย เละจังโจ้เหมือนจะแบกแต่วิ่งไปแตกอย่างนี้ก็ไม่เอา <laughs> เขาเป็นแซวเยอะว่ะไม่เอานะผมว่าเขาไปดู stream เราเนี่ยเขาไปดู stream เราย้อนหลังนี้เขาคงเสียใจแย่เนี่ยพอดูไปแซวเขา โอ้โห1 kill มาแล้วครับผมจังหวะนี้หล่อเท่หล่อเท่เดี๋ยวเก้1 kill อ่ะงอเอาอย่างเงี้ยหัวดำดินโชว์เลยเป็นไงล่ะเท่ไหมล่ะ
ฮัลโหลป๋าต้องมีตาแก้มือแล้วแหละ
<laughs> เอาอ่ะผมว่าไอ้นี้น่าจะแชมป์แล้ววะไม่แน่3 คนอาจจะสู้4 คนได้ก็ได้เกมอาจจะพลิกก็ได้อยากเอาข้าวเหนียวจิ้มหน้ามันวะ <laughs> ใครมาพูดถึงข้าวเหนียวไว้มันมาถึงตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
เอาข้าวเหนียวจ้ำลาบกลาง stream เลยพี่โจ
น้ำตกร้อนๆนี่นะอร่อยเลยนะ
ฮัลโหลพี่ได้ยินผมปะ
ปลาดุกสักตัวหนึ่งก็ดีนะ
โอ้โหตีนี้ได้ที่หนึ่งแล้ว
หรือไม่ก็เนี่ยไก่ย่างอ่ะ พูดแล้วแบบ
โอ้โห อือหือ
หิวเลย ว่าไก่ได้หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะซอง
แต่งตัวเชิงตึงได้หนึ่งคิว
<laughs> เออไม่เอาดิเดี๋ยวเราจะเตะทุกคนออกไปก่อนรอบหนึ่งไม่เอาเดี๋ยวเราสร้างห้องใหม่ดีกว่าเดี๋ยวส่งพาร์ทได้ไหม
แต่งตัวเชิงตึงได้หนึ่งคนเอ้ยเอ้ยได้แค่คิวเดียว
โคตรเฟี้ยวแล้วว่ะฟอร์มตึงกับ 1 คิวก็ไม่เอานะ
ห้องนี้ก็
ทรงอย่างเฟี้ยวได้คิวเดียวแบบนี้ก็ไม่เอา
เออถ้ามันพูดกลับมาแล้วไหนอ่ะคนเก่ง <laughs> คนเก่งอยู่ไหน
<laughs> คนเก่งคาตานะครับ
ตีเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไปเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ1-4แล้วไอ้1-3ว่ะเฮ้ยทำเล่นไปไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เอาดิเก่งจริงเอาดิหนึ่งตัวไปเลยอุ้ยเกือบเจ็บนะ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 
เอ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตายแล้วนะ
เอาหน่อยดิ โอ้
อุ้ย
งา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 
สองตัวไม่ไหวแล้ว
เจอ
หยอกหยอก
ไอ้ที่เราสัญญากันไว้ตอนแรกอะจำไว้นะครับไม่สนิทบิดบทเว้ยไม่สนิทกูจะบิดได้อีกด้วยกูไม่ให้เว้ย ไม่ กูไปละก็ดีละ สวัสดีครับก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo TV ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo TV มารับชมโจที่ live stream ด้วยนะครับผม
Never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.